สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับรายการร้อยแปดพันเก้ากับผมวุฒินันท์จันมานะครับท่านผู้ชมครับในทุกๆช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับในหลายพื้นที่ก็จะมีการจัดกิจกรรมนะครับที่หลากหลายน่าสนใจนะครับก็จะเน้นหนักเป็นเรื่องของทางด้านประเพณีและก็วัฒนธรรมนะครับที่จังหวัดจันทบุรีนะครับมีหนึ่งกิจกรรมนะครับที่น่าสนใจมากเป็นเรื่องที่เกี่ยวเนื่องนะครับเกี่ยวกับประเพณีสงกรานต์และก็การชักเขย่อ เกวียนพระบาทครับ ตรงนี้ครับจากเรื่องราวตรงนี้ครับก็มีการจับประเด็นตรงนี้มาครับนำมาร้อยเรียงเป็นเรื่องราว แล้วก็จัดการแสดงขึ้นเป็นแสงสีเสียง น่าสนใจมากครับซึ่งวันนี้ครับผมมีให้ท่านผู้ชมครับได้รับชมกันนะครับอย่ารอช้าเลยนะครับตอนนี้ครับการแสดงรอเราอยู่นะครับไปชมกันเลยครับ
เฮ้ย พวกมึงทุกๆคน หยุดพักค้างคืนที่นี่ก่อนพรุ่งนี้เช้าค่อยออกเดินทางกันต่อเว้ย
เอาพวกเรา นายกองให้หยุดพักที่นี่ก่อน ประเดี๋ยวมืดค่ำลงเดินทางก็จะมีอันตราย
เฮ้ยไอ้เปีย เอ็งไปหาไม้ฟืนมาก่อกองไฟรอบๆกองเกวียนด้วยแล้วก็จัดเวรยามให้ดีแถวนี้นะเว้ยแมวป่าตัวมันสูงเท่าเอวเชียวนะมึงเผลอหลับไปเถอะมึงเอ้ย มันจะฆ่าไปกิน ส่วนพวกผู้หญิงก็รีบจัดแจงหุงหาอาหาร ไปแยกย้ายกันไป
ครับครับนายกอง
เอาเร็วเร็วเร็ว เอาแกไปหาฟืนมา ไอ้ทอกแกไปตักน้ำ เร็วประเดี๋ยวจะมืด
นายกองครับ ท่านเดินผ่านทางนี้บ่อยๆรู้ไหมว่าเขาทำกองทรายเอาไว้ทำไม ทำซะใหญ่โตเชียว
อืม มึงนี่ช่างสังเกตจริงๆ กูฟังเขาเล่ากันว่า เส้นทางนี้ เป็นเส้นทางเดินทัพของพระเจ้าตาก เมื่อท่านยึดเมืองจันทบูรณ์ได้แล้ว ท่านก็ออกรวบรวมไพร่พล เสบียงอาหาร สุดทางตะวันออกไปถึงเมืองตราดโน่น เขาเล่ากันว่า ท่านเสด็จมาเส้นทางนี้ ท่านมาเมืองขลุงบุรี เพราะว่าตอนที่พระเจ้าตากสินท่านยึดเมืองจันทบูรณ์นั้น มีเมืองขลุงบุรี มีชุมชนเก่าแก่เป็นร้อยร้อยปีอยู่ถึงหกชุมชน
โอ้โห นายกองครับ เมืองขลุงนี่มีมานานก่อนพระเจ้าตากมาเมืองจันทบูรณ์เป็นร้อยร้อยปีเชียวหรือครับ มีอยู่ที่ไหนบ้างล่ะครับ
เฮ้ยก็มีสิวะ ปู่ของปู่ของข้าเล่าว่า ชุมชนแต่ละแห่งจะมีวัดเป็นศูนย์กลางของชุมชน ที่พระเจ้าตากมารวบรวมไพร่พล ที่วัดอินทรารามท่านได้มาสร้างเจดีย์ไว้หนึ่งองค์ ที่วัดโพธารามท่านก็มาสร้างเจดีย์ไว้อีกหนึ่งองค์ แล้วเลยไปถึงวัดช่องลม เขาว่า ท่านขุดสระน้ำไว้ที่หน้าวัด เพื่อให้ทหาร ช้างม้าได้มีน้ำดื่มน้ำกินกัน เพราะว่าวัดช่องลมไม่ได้ก่อสร้างติดกับคลองเหมือนกับสองวัดที่ผ่านมา ส่วนวัดที่สี่วัดมรคารามเป็นชุมชนใหญ่อยู่ใกล้เมืองขลุง วัดที่ห้าคือวัดอืมวัดหิรัญญาราม และชุมชนที่หกก็คือชุมชนวัดคงคารามแล้วท่านก็พากองทัพข้ามแม่น้ำเวนไปเมืองตราด ไปได้พ่อค้าได้เรือสำเภามาอีกเป็นจำนวนมากอีกในหนึ่งเส้นทางนี้เมื่อครั้งรัชกาลที่สามเกิดกรณีพิพาทกับยวน ท่านได้สั่งให้ขุดหลุมหลบภัยเอาไว้ ซุ่มโจมตีเป็นระยะระยะสองกิโลเมตรต่อหนึ่งหลุม เช่นที่บ้านตะปอนน้อยแถวแถวศาลาตะมอง ที่ท้ายเนินหมู่หนึ่งตำบลเกวียนหักและปากซอยบ้านน้ำชูหลุมนั้นยังมีเขาลางอยู่นะเว้ยเฮ้ย
นายกองครับ ผมฟังนายกองเล่าแล้ว ไม่เห็นจะเกี่ยวกับกองเจดีย์ทรายเลยนี่
อุบะเกี่ยวสิวะเพราะบริเวณนี้เป็นลานทรายกว้างขาวสะอาดตา เมื่อต้องแสงแดดระยิบระยับตาไปหมดเขาว่าเป็นการอธิษฐานเพื่อให้การเดินทัพรวบรวมไพร่พลสำเร็จดังใจปรารถนาแต่ยังมีอีกในหนึ่งที่เขาเล่าต่อๆกันมาเหมือนกันว่ามีพระมหากษัตริย์เสด็จผ่านมาพร้อมด้วยสาวใช้ นางสนมกำนันใน มาเห็นทรายขาวสะอาดตาจึงทรงรับสั่งให้สาวสีสาวใช้ช่วยกันโกยทรายและก่อกองทรายเป็นเจดีย์ทรายถวายเป็นพุทธบูชาทำให้กองทรายมีความศักดิ์สิทธิ์มาจวบจนถึงทุกวันนี้ละเว้ย
ศักดิ์สิทธิ์ยังไงครับนายกอง
เขาว่าคนแถวป่าขั้นเนี่ยพอถึงสงกรานต์ก็พากันมาแก้บนต่างๆนานาเขาว่าบนอะไรก็ได้ โอ้ย พอพอพอไปไหวข้าชักง่วงนอนแล้วเว้ยเฮ้ย พรุ่งนี้ต้องรีบเดินทางไปให้ถึงเมืองกรุงเว้ยอืม เออเอ็งไปไปนอนเสียไปไปไปข้าดู ง่วงแล้ววะ แล้วก็อย่าลืมดูฟืนดูไฟเวรยามให้ดีแล้วอืม
กองคาราวานเกวียนออกจากบ้านป่าขั้น มุ่งสู่เมืองขลุงบุรี ด้วยความรีบเร่ง
เฮ้ยพวกมึงเล็งตะพงเกวียนกันหน่อยเพราะเดี๋ยวจะถึงเมืองขลุงมืดค่ำแล้ววะ ระวังกันหน่อยนะเว้ย ระหว่างเกวียนข้ามคลองวัดอินทรารามและวัดโพธารามระวังวัวมันจะตกใจตื่นเจอปลาช่อนแล้วหัวมันใหญ่เท่ากระดุมเกวียนนะเว้ยมันจะวิ่งตะพงเอาไว้อยู่ไป
อือหือ อย่างนั้นเชียวหรือ นายกอง นายกอง นายกองครับ หยุดก่อนหยุดก่อนครับ
เฮ้ยมีอะไรหรือ
เกวียนครับเกวียนนายกอง ขาหน้ามันรูด หยุดซ่อมก่อนได้ไหมครับ
เอ้ยนิดหน่อยนะ ข้าจะรีบเดินทางไปถึงเมืองขลุงก่อนมืดว่าเดี๋ยวถึงเมืองขลุงแล้วค่อยซ่อมก็ได้ไปเดินทางกันต่อ
เอาพวกเรา เดินทางต่อ
ฮะเกิดอะไรวะ
นายกองครับ นายกองครับ
ฮะ
เฟียนเฟียนเฟียนหักครับ
ณวัดช่องลมที่เกวียนหักลงนั้น ปัจจุบัน คือบ้านเกวียนหัก ที่บริเวณที่เกวียนชำรุดระหว่างเดินทาง ปัจจุบัน คือบ้านคานรูด บริเวณที่เกวียนวิ่งตะโพงใหญ่ผ่านวัดโพธาราม ปัจจุบัน เรียกเพี้ยนจากคำว่า ตะโพงใหญ่ เป็นตะปอนใหญ่ บริเวณกองเกวียนวิ่งตะโพงน้อยๆผ่านวัดอินทราราม ก็เรียกเพี้ยนจากคำว่า ตะโพงน้อย เป็นตะปอนน้อย และบริเวณที่กองคาราวานพักปัจจุบันคือ บ้านป่าขั้น
บ้านตะปอนป่าคัน นั้นเรื่องยาว นำสืบสาวลำดับความตาม ตำนาน ยังมีเหตุอาเพศร้ายในชีวิต ความศักดิ์สิทธิ์รอยพระบาท ที่กล่าวขาน แห่นางแมวขอฝน และบนบาน งานสงกรานต์จารีตประเพณี
แกลืมหูลืมตาดูบ้างสิว่าปีนี้ฝนไม่ตกมากี่เดือนแล้ว
เออ จริงของแกเว้ยอีทิพย์ อีทิพย์
จ๋า พ่อเรียกทิพย์ทำไม
ไปตักน้ำตักท่ามาให้ลุงดำหน่อยไป ตากแดดตากลมมาร้อนเหงื่อสิเชนี่
จ้ะพ่อ
อีดำเอ้ย
มีลูกกับเขาคนก็เลี้ยงไม่รู้จักโต มันก็โดกก็เด็ก อืม กูละกลุ่มชิบเป๋ง
เฮ้อแกยังดีพอข้าถึงมันกระโดกกระเดกไปบ้าง ก็ยังรู้จักหุงข้าวหุงปลา
ลุงดำนี่จ้าน้ำฝนเย็นๆ ลุงดำหาปลามาได้เยอะไหม
เอ้ยเอ้ยแกอย่าไปเล่นของปลาลุงดำเขาประเดี๋ยวปลาจะหกหมดเฉดหรอกเอออีนี่
พ่อนี่ก็แปลก มองเห็นฉันเป็นเด็กอยู่เรื่อย
นั่งคุยอะไรกันพ่อทุยพ่อดาม
อ้าวไอ้ทิศถึกไปไหนมาเอ้ยนั่งก่อนนะนั่งก่อนนั่งนั่งนั่งกินน้ำกินท่ากันก่อนเอา
ไปดูน้ำในนามาแกเอ้ย น้ำแห้งนาแตกกระแหงหมดเลย ปีนี้ไม่รู้จะทำยังไง ฝนก็ไม่ยอมตก ถ้าแล้งอย่างนี้อีกครึ่งเดือน ข้าวว่าอดข้าวกันแน่ๆ
อืมจริงอย่างที่ไอ้ทึกมันพูด
ข้าก็นึกอยู่เหมือนกันตอนที่จับปลาอยู่ข้าว่าจะลองชวนพรรคพวกแห่นางแมวกันข้าก็เลยแวะมาหาเองนี่แหละว่าเราจะลองแห่นางแมวกันสักสามคืน
เออดีดี
ข้าเอาด้วย เราจะแห่กันเมื่อไรดีล่ะ
ก็คืนนี้แหละเอาคืนนี้เลย
แล้วเราจะเริ่มต้นที่ไหนดี
ที่บ้านข้านี่แหละ ทุ่มตรงนัดเจอกันที่นี่เลยไป
งั้นข้ากลับไปก่อนจะไปชวนพรรคพวกมาเยอะๆ
ข้าก็กลับเหมือนกัน จะไปหาน้ำดื่มที่บ้านคล่องคล่องคอหน่อย
เอาพวกเราเชิญเชิญทางนี้เลยข้ามียาดองอยู่ไหหนึ่งเว้ยเอาเอาเลยตามสบายพวก เอ๊แล้วนี่ไอ้ดำมันหายไปไหนวะนี่วะ
มันบอกให้พวกข้ามากันก่อนน่ะแล้วมันจะตามมาทีหลังอ้าวนู่นเนี่ยสะพายข้องแมวมาด้วย
ข้ามาช้าไปหน่อยมัวแต่จับแมวจับไปจับมาแมวดันหนีเข้ามุ้งเมีย
เอาพวกเราพร้อมแล้วเริ่มกันได้เลยประเดี๋ยวจะดึกเอาอีดำอีเขียวมาหาแมวเร็วมา
นางแมวเ
เอ้ยมาลองแมวแมวมีแก้วในตาขอฟ้าขอฝนขอน้ำมนต์ลดหัวแมวบ้างเบียขจางก็หาแมวมาเทวดาเทวดาชั้นบนชอบคนนักหนาเมื่อก่อนเดือนหกฝนตกทุกปีแต่มาปีนี้ไม่มีฝนเลยพ่อตาลูกเคยนอนเกยหน้าผากแม่ไม้ลูกน้อยจะพลอยลำบากแม่ไม้ลูกมากจะอยากเพาะข้าวเดือนแปดเดือนเก้าไม่มีข้าวสักต้นฟ้าผ่อนล่อนก้นฝนเทลงมาฝนเทลงมา ชาวบ้านเอ้ยอย่าเพิ่งขายลูกข้าวจะถูกลูกไม้จะแพงหิวหม้อข้าวคอนหม้อแกงทำตาแดงแดงฝนเทลงมาฝนเทลงมา แมวดำดำชอบกินปลาย่างแมวดำดำชอบกินปลาสลิดแม่ไม้สีบิดฝนเทลงมาฝนเทลงมา
เอ
ชอบกินปลาย่าง
ย
แมวดำดำชอบกินปลาสลิดแม่ไม้สีบิดฝนเทลงมาฝนเทลงมา เอาข้าวสารเข้าวัดขออัดซื้อเหล้าข้าวสารเข้าวัดขออัดซื้อเหล้ามะพร้าวหุงข้าวมันหัวล้านชนกันฝนเท
เอ ย ฝนก็แรงอากาศร้อนสังห
มะพร้าวนมเรือมะเขือนมยานให้ทานลูกแล้วลูกแก้วขอลาอยู่ดีกินดีนะมาสีมาลา
รณ์ จิต โอ้ชีวิต ของพวกเรา คงเศร้ามอง ฝนไม่ตกน้ำก็ขาด
ชาวบ้านเอ้ยอย่าเพิ่งขายลูก
จนแห้งคลอง
ข้าวจะถูกลูกไม้จะแพง
พื้นตามหนอง
หิว หม้อข้าวคอนหม้อแกงทำตาแดงแดงฝนเทลงมาฝนเท
แตกละแห ง ปลาแห้ง ตาย
ลง แมวดำดำชอบกินปลาย่าง
แล้วจะเอา ข้าวปลา
แมวดำดำชอบ
ที่ไหนกิน
แม่ไม้สีบิดฝนเท
เราคงสิ้น
ลงมาฝนเทลง
ยิ่งคิด ยิ่งใจหาย
ชอบกินปลาย่าง แมวด่างด่างชอบกินปลาสลิดแม่ไม้สีบิดฝนเท
แล้วชวนกัน แห่นางแมว ขอฝนไป
ลงมาฝนเทลงมา
เพื
เอาข้าว่สารเข้าวัดขออัดซื้อเหล้าข้าวสารเข้าวัดขออัดซื้อเหล้ามะพร้าวหุงข้าวมันหัวล้านชนกันฝนเทลงมาฝนเทลง
อจะได้ ฝนมา ทำนา กัน
แกจะเดินหาตะวักตะบวยอะไรของแกนักว่าตะมึก ข้าชักจะเวียนหัวแล้วนะ ลงนั่งคุยกันก่อนสิวะ
แกจะคุยอะไรก็คุยไปสิวะ ข้าฟังอยู่แล้ว ฮึ อากาศร้อนๆอย่างนี้ยิ่งใกล้อีแก่ข้ายิ่งร้อนใหญ่
ฮะ แกว่ายังไงนะตะมึก อะไรแก่ๆมันเป็นยังไง ว่ามาตะมึก
เฮ้ยยายแมน ข้าว่านั่งใกล้ๆแก อากาศอบอ้าวอย่างนี้ยิ่งร้อนใหญ่ แค่นี้แกต้องโกรธข้าด้วยเหรอ
ข้าได้ยินแกเรียกข้าว่าอีแกนี่หว่า เชอะ อีตอนสาวๆไม่เห็นจะพูดอย่างนี้สักคำ
พอพออย่าเถียงกันเลยพอเถอะแม่แมน เออข้าเพิ่งนึกได้ไอ้ทุยไอ้ดำ มันแห่นางแมวกันลั่นบ้านลั่นทุ่ง ป่านนี้แล้วข้าไม่เห็นฝนมันตกเลย
แห่ปุ๊บจะให้มันตกปั๊บได้ไง
ข้าว่าพวกมันคงลืมเอาต้นกล้วยทำดอกไม้แดง ไปไว้ตามสามแยกสี่แยกแน่ๆเลย เอ๊ะ แล้วนี่ไอ้มีมันหายไปไหน ข้าไม่เห็นหัวมันตั้งแต่เช้าแล้ว
อ๋อ ข้าลืมบอกเองไป ตาจกลูกมันป่วย มันป่วยกันทั้งบ้าน เลยวานให้ไอ้มีไปตามหมอที่ท้ายบ้าน เขาว่ามันอาการหนักเสียด้วยนะ
เอองั้นข้าต้องไปเยี่ยมมันสักหน่อย ปีนี้บ้านเราไม่รู้เกิดอาถรรพ์อะไรกันนัก เจ็บไข้ได้ป่วยล้มตายกันเป็นว่าเล่น ช่างสลดหดหู่จริงๆ
อ้าว โน่นไอ้มีมาพอดี เป็นยังไงไอ้มี ไปตามหมอให้ตาจก ลูกแกเป็นยังไงบ้าง
แม่ครับ ข้าได้ยินหมอบอกว่า ไอ้จุก เส้นมันดำหมดครับ ยากที่จะรักษา
เฮ้ยยายแมนไปเราไปดูกันหน่อยคนบ้านเดียวกัน
ท่านผู้ชมครับเรื่องราวของประเพณีการชักเขย่อเกวียนพระบาทนะครับที่มาที่ไปตรงนี้ ยังไม่จบนะครับ ที่ชมไปก็เป็นเพียงครึ่งหนึ่งนะฮะในสัปดาห์หน้าครับเรายังมีอีกครึ่งหนึ่งนะครับของ จุดที่เรียกได้ว่าเป็นไคลแม็กซ์นะครับของการแสดงแสงสีเสียงที่เกี่ยวกับเรื่องของการชักเขย่อเกวียนพระบาทนะครับอย่าลืมติดตามชมนะครับในอาทิตย์หน้าวันนี้หมดเวลานะครับผมวิทยาจันมาครับลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีครับ